มาเลยครับ รุ่นประหยัดน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ เข้ามาใหม่เลขไมล์หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ กับเรทผ่อน ห้าพันห้าร้อย เท่านั้น ใครที่มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปนะ คันนี้ออกรถคนเดียวจบแน่นอนนะครับ ไม่ต้องมีเครดิต ไม่ต้องมีคนค้ำได้รถใช้นะฮะ เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Entry เข้ามาวันนี้ก่อนปรับสภาพนะครับ ก็พาพี่ๆมาดูตั้งแต่วันแรกที่รถเข้ามาเลยคันนี้ มีจุดไหนต้องไปเก็บงานบ้างนะครับ ผมแจ้งให้ทราบในคลิป แล้วก็รวมไปถึงโครงสร้างด้วยนะครับ ผมพาดูรอบคันเลยภายในบอกเลยว่าโคตรสะอาดคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์นะพี่ๆใครอยากได้รถมีที่มาที่ไปชัดเจนเลขไมล์น้อยๆปีไม่ลึกมากผ่อนสบายดูแลง่าย คันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Entry ไมล์หกหมื่น คันนี้ รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะตามเข้าไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้วีออสมือสองนะครับอยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะฮะขอโทษทีด้วยหายไปหลายวันเลยนะครับวันนี้ผมกลับมาแล้วนะฮะแล้วก็มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Entry ปี สิบเก้า นะครับคันนี้เนี่ยเลขไมล์หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะฮะบอดี้มาสวยเดิมเลยใครที่อยากได้รถแบบผ่อนสบายๆไมล์ไม่เยอะมากแล้วก็ปีไม่ลึกมากนะผมแนะนำคันนี้เลยนะฮะเป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Entry เป็นตัวรุ่นประหยัดนะครับผ่อน ห้าพันห้าร้อย เลขไมล์ก็หลักหมื่นด้วยเลขไมล์หกหมื่นเจ็ดพัน โล แล้วก็ราคาค่าตัวเนี่ย สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะฮะ ราคานี้เรทนี้นะฮะเรทผ่อน ห้าพันห้าร้อย เนี่ยพี่ๆมีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปนะรับเงินผ่านบัญชีนะครับ ไม่ต้องมีเครดิตไม่ต้องมีคนค้ำนะฮะได้รถคันนี้ไปใช้งานเลยจบๆคนเดียวนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รายได้เนี่ยตั้งแต่ค่าแรงขั้นต่ำก็สามารถซื้อได้แล้วคันนี้นะฮะแล้วได้เป็น Toyota Vios ด้วยในเรื่องของการดูแลรักษานะครับ maintenance ต่างๆเนี่ยไม่ได้แพงเลยนะครับภาษีพรบก็ต่อไม่แพงมากนะแล้วก็บอดี้เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้ดูแลง่ายด้านหลังจะเห็นว่ามีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้แล้วสองตำแหน่งคันนี้ติดมาให้เรียบร้อยคันนี้เพิ่งเข้ามานะพี่นะก็เดี๋ยวมีเก็บงานนิดนึงก็คือจะมีเหมือนรอยลักยิ้มนิดนึงตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงด้านหน้าหน่อยนึงนะที่ผมดู อ่าก็จะมีตรงนี้ นิดหนึ่งวงไว้แล้ว ตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับรถเพิ่งเข้ามาวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยใครที่อยากได้นะครับรถที่ผ่อนสบายๆนะฮะไม่ได้ซีเรียสเรื่องออปชั่นฟังก์ชันมากมายนักแต่ว่าอยากได้รถที่มันดูแลง่ายนะครับแล้วก็ผ่อนไม่แพงผมแนะนำเลยเพราะว่าไมล์ก็แค่ หกหมื่น โลเองคันนี้นะครับไมล์หลักหมื่นเป็นรถปี สิบเก้า ด้วยนะครับฝากพี่ๆเอาไว้ด้วยใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า นะครับจะโทรหรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าวันนี้สภาพแรกรับเพิ่งเข้ามาวันนี้มีเพียงแค่การล้างสีเท่านั้นนะฮะยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาดูกันหน่อยว่ามีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็ความสวยความงามนอกจากด้านนอกที่ดูแล้วสวยแล้วเนี่ยเดิมแล้วด้านในเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูแบบละเอียดเลยนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะตัว Entry นะครับเป็นตัวรุ่นประหยัดก็ไฟหน้าเนี่ยจะมาเป็นแบบ Multi Reflector ในส่วนของไฟ Daylight ไฟตัดหมอกยังไม่ได้มีมาให้นะครับก็พื้นๆแบบนี้ถือว่า ส่วนที่สำคัญให้มาครบแหละนะครับแต่ว่าออปชั่นเสริมต่างๆอาจจะยังไม่มีตัวล้อแม็กนะครับก็ไม่ได้เป็นล้อกระทะนะพี่นะถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นก็ยังได้มาเป็นล้อแม็กอลลอยมาสวยๆนะครับนี่ แม็กขอบสิบห้านะครับซีรีส์ยางก็มาเป็นหนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้านะครับยางเนี่ยรัดมาเป็นอของดันลอปนะครับยางดันลอปปีสองพันยี่สิบสอง ดิสเบรกคู่หน้านะครับในส่วนของล้อหลังจะมาเป็นดัมเบรกนะครับแล้วก็ด้านในเดิมอยู่แล้วนะครับเดิมอยู่แล้วนี่รอยแต้มมีเห็นอยู่นะครับตัวสปริงแล้วก็ตัวช่วงล่างโช้คอัพเนี่ยไม่ได้มีรั่วซึมนะครับ แห้งเดิมสวยนะครับ แห้งเดิมสวย กระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะถึงแม้ว่าจะเป็นตัวรุ่นประหยัดแต่ว่าก็ได้เป็นแบบไฟฟ้ามานะครับไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้เรียบร้อยที่กระจกมองข้างแต่ว่าตรงนี้เนี่ยต้องมีเก็บงานนิดนึงนะพี่นะเพราะว่ามีรอยร้าวมานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับก็ใครที่ได้มาดูคลิปนี้เนี่ยข้อดีเลยพี่ๆจะได้รู้ด้วยว่าคันนี้เนี่ยผมเอาไปเก็บงานตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของภายในเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างแต่แอบบอกนิดนึงนะด้านในคันนี้มาบอกเลยว่าสวยเดิมไม่มีต้องเก็บเลยด้านในนะครับกระจกต่างๆยังคงเป็น part เดิมนะครับกระจกยังเป็น part เดิมแต่ว่าตัว Entry หรือว่าที่เป็นตัวรุ่นประหยัดเนี่ยกระจกจะไม่ใช่เป็นตัวแบบนิรภัยสองชั้นนะฮะจะไม่ใช่ acoustic glass นะครับจะเป็นกระจกแบบธรรมดาแต่ก็คือจะได้ part เดิมไปรอบคันนะฮะไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนมาคันนี้นะครับ แผงประตูนะมาดูกันหน่อยนะฮะตัวรุ่นประหยัดรุ่นเริ่มต้นนะครับแผงประตูก็วัสดุมาเป็นแบบ hard เป็นแบบ hard ทั้งหมดนะฮะแล้วก็จะคุมโทนสีดำแบบนี้นะครับ บันไดทางขึ้นลง ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับสวยเดิมใหม่เอี่ยมแบบนี้ เสา A นะครับหัวน็อตไม่มีรอยขันไขนะครับ ในส่วนของโครงสร้างเนี่ยผมรับประกันให้นะครับรถเนี่ยไม่มีชนหนักที่คว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมาหากไปตรวจพบตรวจเจอนะครับผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะครับคันนี้เนี่ยรถผลิตปีสิบเก้าเดือนพฤศจิกายนนะครับตัวกรอนประตูเดิมนะครับแล้วก็หัวน็อตประตูด้านหลังไม่มีถอดคันนี้เนี่ยนอกจากเลขไมล์น้อยแล้วนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงและที่สำคัญเลยคือรถคันนี้เข้าศูนย์มาด้วยนะฮะเป็นรถประวัติศูนย์ อ่ะในเรื่องของโครงสร้างผมพาดูในคลิปนี้แบบละเอียดนะฮะแล้วก็ในเรื่องของประวัติรถผมแจ้งให้ทราบนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะฮะแล้วก็ประวัติศูนย์ เหลืออย่างเดียวนะเหลือแค่พี่ๆติดต่อมาหาผมแล้วเข้ามาทดลองขับแค่นั้นเองนะฮะถ้ามาทดลองขับแล้วถูกใจแล้วเชื่อว่าที่เหลือไม่น่าจะมีอะไรยากแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับในส่วนที่เหลือหรือพี่อยากดูรายละเอียดส่วนไหนเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับจะโทรหรือ add ไลน์มาก็ได้ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้านะครับ add ไลน์มาเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ในส่วนที่พี่ๆต้องการดูนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะฮะก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยวิ่งไปเซ็นวิ่งไปจัดไฟแนนซ์ให้ไปเก็บเอกสารให้ได้ทั่วประเทศนะพี่ๆอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยเบอร์ด้านล่างเดี๋ยวผมส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้นะครับก็คันนี้ผมขอรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับออกรถคนเดียวจบเลยไม่ต้องมีเครดิตไม่ต้องมีคนค้ำนะฮะโทรมาได้เลย ด้านหลังตรงนี้สำคัญมากนะ ตรงนี้จะเป็นรอยคีบ robot นะฮะเขาจะทิ้งรอยไว้แบบนี้นะครับ ก็เป็น process ของทางโรงงานโตโยต้าเขานะครับ ที่จะคีบตัวถังเนี่ยไปจุ่มในบ่อสีนะฮะ ตรงนี้ก็เลยจะทิ้งรอยไว้เป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆไปดูที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ แกะตรงนี้มานะฮะ แล้วก็มีการทำสีทับไปแล้ว ไม่มีรอย robot ตรงนี้นะครับ สันนิษฐานได้เลยนะว่าตัวถังเนี่ยอาจจะมีการทำสีมาแล้วนะครับ รถอาจจะมีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำหรือว่าตีลังกามาก็เป็นได้นะครับใครอยากได้รถเกรด A สวยๆเดิมๆแบบนี้ติดต่อมาหาผมได้เลยเบอร์ด้านล่างนะครับ รุ่นอื่นๆผมก็มีนะฮะสำหรับตัว Toyota Vios นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเห็นคันนี้เนี่ยราคาดีน่าสนใจนะครับ เหมาะกับยุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้ใครอยากหารถผ่อนสบายๆนะครับ แล้วก็ดูแลง่ายๆ และไล่เลขไมล์น้อยด้วย รวมไปถึงปี สองพันสิบเก้า ก็ไม่ได้ลึกมากนะครับประมาณ ห้า ปีเศษๆก็ถือว่าน่าสนใจตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ ด้านท้ายไฟท้ายมาเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัว Minor Change Gen สาม ก็จะมีตัวเส้นโครเมียมเนี่ยตัดที่ไฟท้ายแบบนี้นะครับ ไฟท้ายจะมาเป็น แอล อี ดี แล้วก็คันนี้เนี่ยมีการติดเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมาให้แล้ว สอง ตำแหน่ง ปกติแล้วตัว Entry จะไม่มีมานะครับ จะไม่มีมา คันนี้ติดมาให้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้ายนิดนึงนะพี่ๆจะได้ดูโครงสร้างด้านหลังกันด้วยนะครับ เดี๋ยวพาดูให้ครบเลยเผื่อพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมาดูเอง ไม่เป็นไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูแบบละเอียด หัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยขันไขนะฮะ แล้วก็ฝาท้ายซีลเดิม นี่นิ่มจิกเข้าแบบนี้นะครับ ล้างน้ำต่างๆ ตรงนี้ ติดเรื่องความสะอาดอย่างเดียวนะฮะ เพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับ มีแค่การล้างสีเรายังไม่ได้สปาไม่ได้ชงให้ เดี๋ยวจะมีการขัดเคลือบสีแล้วก็สปาภายในให้นะครับ ก็จะสวยเหมือนใหม่เลยนะฮะ ไฟท้าย part เดิมนะครับ แล้วก็โครงสร้างต่างๆ ล้างน้ำสวยเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีแน่นอนนะครับ รับประกัน warranty ให้ระบุในหน้าสัญญาชัดเจน หากพี่ๆตรวจพบตรวจเจอนะครับ ก็ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลย ในส่วนของคานด้านในตรงนี้นะครับ สวยเดิม รอยสปอตรอยต่อต่างๆ เดี๋ยวผมให้ดูด้านล่างตรงนี้ด้วยอ่ะ นี่รอยทางมะพร้าวนะครับ ทุกอย่าง สวยเดิมนะฮะสวยเดิม ขอย้ำอีกรอบไมล์หกหมื่นพันโลนะครับ กับ rate ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ตลอดสัญญา ฝากพี่ๆเอาไว้ด้วยนะครับ ใครที่คิดว่าตัวเองเครดิตดีเนี่ย เดี๋ยวผมดันดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดมาที่บริษัทผมเนี่ย ปกติแล้วดอกเบี้ยพิเศษจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ แต่ว่าถ้ามาที่หน้าบริษัทเนี่ย ผมดันลงให้ได้ถึง สองจุดสี่เก้า เลยนะ ฝากพี่ๆไว้ด้วยใครที่อยู่กรุงเทพหรือว่าปริมณฑลนะครับ ติดต่อเข้ามานะฮะ เดินทางมาได้รถจอดอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทยนะครับ หกสิบแปด แยกหนึ่ง สำหรับด้านในนะครับ ภายในมาเป็นเบาะผ้านะครับ สวยๆ แน่นๆ ตึงๆ แบบนี้นะฮะ ไม่มีปีแตกขาดนะครับ ความเดิมเนี่ยมีให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ตัวเบาะก็เป็นสีดำแล้วก็จะมีลายกราฟิกที่เป็นสีส้มแบบนี้ นะครับ ตัวเบาะหลังนะฮะ รองรับการติดตั้งคาร์ซีทที่เป็น ไอโซฟิก มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ สองข้างเลย อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวกลับมาดูที่ฝั่งคนขับกันสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงซอกนะฮะฝั่งเสาบีนะครับ ฝั่งคนขับตรงนี้ ประตูไม่มีถอดนะครับ สติกเกอร์คันนี้ก็เติมลมยางไนโตรเจนมานะครับ จาก B-Quik กรอนประตูเดิมนะฮะหัวน็อตต่างๆ สวยเดิมแบบนี้ สติกเกอร์ลมยาง <coughs> บันไดทางขึ้นลงฝั่งคนขับก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะ เป็นเรื่องปกติของการใช้งานนะครับ เพราะว่าต้องมีการขึ้นลงอยู่แล้วฝั่งคนขับนะครับ คันนี้ใช้งานมา หกหมื่น โล แต่ว่าตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวมีการขัดเคลือบสีให้ตรงนี้ขัดก็ออกแหละนะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่อย่างใดนะครับ แผงประตูฝั่งคนขับนะฮะได้กระจกไฟฟ้ามาแล้ว สี่ บาน ออโต้คนขับนะครับ แล้วก็ระบบ central lock ต่างๆ มือเปิดเป็นสีดำนะครับ พับหูกระจกมองข้างตัวนี้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้า ปรับเลนก็เป็นไฟฟ้าแล้วด้วย แล้วก็ traction control ให้มานะครับ ก่อนจะขึ้นไปบนตัวรถเดี๋ยวให้ดูภาพรวมเบาะคู่หน้านิดนึงนะพี่ๆนะ นี่เข้ามาวันแรกนะ ยังไม่ได้สปา ใหม่กริปนะฮะบอกเลยว่าใหม่กริปแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยไม่มีลอกล่อนนะครับ ยังไม่มีความมันเกิดขึ้นนะฮะพวงมาลัยยังใหม่อยู่ กุญแจนะฮะจะมาเป็นรีโมทแบบเสียบแบบนี้นะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดห้า Entry อ่ามาดูด้านในกันเลยนะครับ ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์นี่ background จะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็แสงจะเป็นสีขาว ในส่วนของเลขไมล์คันนี้เนี่ย หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ ราคาค่าตัวผมขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะคันนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะฮะ แล้วก็คันนี้เนี่ยมีการเข้าศูนย์มาด้วยนะครับ นี่ <coughs> เข้าศูนย์มานะฮะ ตอน ห้าหมื่นแปดพัน โลนะครับ เพิ่งเข้ามาเลยศูนย์โตโยต้าธนบุรี เพราะฉะนั้นคันนี้นะครับประวัติศูนย์แน่นอนนะครับพี่ๆสามารถเช็คประวัติกับทางศูนย์ได้ แล้วก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดง ใครที่อยากได้รถมีประวัติที่มาที่ไปชัดเจนนะฮะแล้วก็โครงสร้างเดิมเลขไมล์น้อย ผ่อนสบายดูแลง่าย คันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากนะครับ ตอบโจทย์มาก ในส่วนของวิทยุนะฮะก็จะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับรองรับการใส่แผ่น ซี ดี แล้วก็จะมีพอร์ตที่เป็นตัว ยู เอส บี แล้วก็สายแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มาให้ตรงนี้นะครับ จะยังเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ตัวหน้าจอไปติดเพิ่มไม่กี่บาทนะฮะสามสี่ห้าพันก็ได้แล้วนะครับ อยู่ที่สเปคเนาะก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแรงต่างได้นะครับ ตัวแอร์เนี่ยมาเป็นแบบมือหมุนนะฮะก็ดูแลง่ายใช้งานไปไม่ผมไม่เคยเจอปัญหาเลยสำหรับตัวแอร์ที่เป็นมือหมุนแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแอร์ออโต้ก็อาจจะมีบ้างนะบางทีมีรวนมีอะไรบ้างนะครับใครที่อยากใช้งานมายาวๆ ไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับพวก low option แบบนี้นะฮะใช้งานเนี่ยปัญหาไม่เกิดแน่นอน ในส่วนของพอร์ตตรงนี้มี power outlet มาให้นะครับ ตัวฐานเกียร์นะก็จะเป็นสี metallic แบบนี้เกียร์มาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับที่พักแขนให้มานะครับให้มา แล้วก็ภาพรวมคอนโซลด้านหน้า ไม่มีตำหนิเลย ด้านในเนี่ยผมยังมองไม่เห็นเลยว่าจะต้องไปเก็บงานอะไรนอกจากทำความสะอาดนะครับ ก็คือสปาภายในให้ ที่เหลือเนี่ยสวยเดิมรอยเจิมก็ไม่มีนะฮะด้านบนอ่ะ ตัวกระจกคนขับไม่มีมาให้นะพี่นะกระจกแต่งหน้านะครับในส่วนของฝั่งผู้โดยสารก็ไม่มีมาให้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าฝากพี่ๆเอาไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาได้นะฮะคันนี้เนี่ยสวยเดิมแล้วก็ผ่อนสบายด้วยผ่อน ห้าพันห้าร้อย ใครที่อาจจะ รายได้เยอะก็จริงนะฮะแต่ว่าคิดว่าตัวเองภาระเยอะแล้วอยากได้รถไปใช้งานไม่อยากผ่อนหนักมากคันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะฮะอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับดูแลง่ายนะครับเป็นแบรนด์หลักของคนไทยด้วยอย่างโตโยต้านะครับในเรื่องของการดูแลรักษา ไม่แพงนะฮะ แล้วก็คันนี้ประวัติศูนย์ด้วยพี่ๆสามารถเอาไปเข้าศูนย์ต่อได้หากว่าที่บ้านหรือจังหวัดที่พี่อยู่เนี่ยมีศูนย์โตโยต้าอยู่คันนี้สามารถเอาไป service ต่อที่ศูนย์บริการโตโยต้าได้เลยนะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าคันนี้เข้าศูนย์มาตลอดนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้านะฮะรูกลมต่างๆจากจากลายผลิตนะครับเป็นรูระบายความร้อนก็ยังกลมคมทุกเม็ดแต่ว่าติดเรื่องของความสะอาดนะผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับยังไม่ได้สปาก็ขออภัยด้วยแต่อยากให้ดูก่อนว่ากลมคมทุกเม็ดนะครับแผ่นกันความร้อนสภาพพร้อมใช้สติ๊กเกอร์ข้อควรระวังสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆอยู่ครบ หัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้า สวยเดิม เท่าที่ผมพาพี่ๆดูมานะฮะตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปแล้วเนี่ยสังเกตได้ว่าหัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยนะสำหรับรถคันนี้นะครับคานหน้าด้านซ้ายเดิมไฟหน้า part เดิมนะครับคานหม้อน้ำ ตรงๆแบบนี้ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะแม้แต่ตัวเดียวตั้งแต่ที่ผมพาดูมา คานหน้าขวาไฟหน้า part เดิมนะครับ <coughs> ผมติดเครื่องเปิดแอร์แล้วนะเครื่องยนต์ก็นิ่งเงียบเลยนะครับเดิน smooth เลยรอยแต้มรอย mark ต่างๆก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับสติ๊กเกอร์มอกเบ้าโช้คนะครับตรงนี้ หัวเดิมนะครับซอกด้านในรวมไปถึงตัวฝากระโปรงตรงนี้ปั๊มโตโยต้าเขายังคงอยู่ชัดเจนนะครับอ่ะก็ฝากไว้ที่เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะอยากได้รถผ่อนสบายๆนะครับแล้วก็เป็น Toyota Vios คันนี้ผมแนะนำนะครับเลขไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับกับราคาค่าตัว สามแสนสองหมื่นเก้าพัน เลทผ่อนอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ตลอดสัญญาใครสนใจติดต่อมาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมเต้พยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ